เชิญครับ ที่เนี่ยร้านประจำของผมเองครับ
สวัสดีครับท่าน
เออไหนโต๊ะที่พวกพี่จองเอาไว้อะน้อง
เชิญทางนี้เลยครับ โต๊ะ VIP สำหรับทุกท่านเลยนะครับ
เอาครับอย่างนี้ครับเชิญครับ ตามสบายเลยนะครับ มื้อนี้ผมจัดการเอง ลองเมนูนี้ดูสิครับ
มื้อนี้ฟินสุดๆเลยค่ะ
อร่อยมากครับ
รสชาติดีมากครับ
เมนูของหวานสุดพิเศษสำหรับพวกท่านมาแล้วครับ
รู้ใจ
ตามสบายครับ
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยโกงจนเหมือนเป็นเรื่องปกติ
แล้วทำไมอ่ะ ใครๆเขาก็ทำเหมือนทั้งนั้น
รับเมนูพิเศษเพิ่มด้วยไหมครับท่าน
ไม่ครับ
พบเบาะแสการทุจริตอย่าปล่อยเฉย เจอ แจ้ง จับ หากมีการยึดทรัพย์ เจ้าหน้าที่รัฐที่ร่ำรวยผิดปกติ มีสิทธิ์รับเงินรางวัลสินบนตอบแทนสูงสุด 100 ล้านบาท ภายหลังคดีสิ้นสุดแล้ว และทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน เมื่อทุจริตอย่าคิดว่ารอด รับโทษทางกฎหมาย ปรับ 100,000 ถึง 400,000 บาท ยึดหรืออายัดทรัพย์ จำคุกตลอดชีวิต และโทษสูงสุด ประหารชีวิต ร่วมกันตัดวงจรสินบน ไม่ทนทุกการทุจริต พบเบาะแสการทุจริต แจ้ง 1205